มาดูซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง
อื้อฮือ
หมูเด้ง
โอ้โฮ
หนูหนูจะดังไปไกลแล้วนะลูก
ครับ
หนูไปไกลมากถึงขนาดไปทั่วโลกแล้ว ล่าสุดคุณผู้ชมเป็นสาวนิวยอร์ก บินลัดฟ้านั่งเครื่องประมาณ สิบแปด ชั่วโมง
ใช่
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลเมตร อยากจะมาเจอหมูเด้ง <laughs> แล้วเธอถ่ายทำคอนเทนต์ตั้งแต่อยู่สนามบินจนมาเจอหมูเด้งครับ
อืม
I've made it to Thailand, and when I went through customs, the lady was like, oh, how long are you here? I was like, thirty hours. She goes, is this your first time in Thailand? I went, yes. And she goes, what are you here for? And I said, Moo Deng. She goes, Moo Deng? I went, yes, she's an icon. And she goes, how do you know about Moo Deng? And I said, Moo Deng is all over my phone. And she goes, well, enjoy Moo Deng. And she and the lady at the other counter were trying so hard not to laugh, and I started laughing, so then they started laughing with me. Guys, not to brag or anything, but I got a barricade for Moo Deng. Are you actually kidding me?
คุณผู้ชมดูหน้าเธอมีความสุขมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ ดูแววตาสิ
ดูสิดูยิ้ม เห็นไหมคุณผู้ชมครับ เธอชื่อคุณมอลลี่ครับ เราใช้คำว่าด้อมหมูเด้งแล้วกันเนาะ ด้อมหมูเด้งนะครับ
<chuckles>
จากสหรัฐอเมริกา ทนแรงดึงดูดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไม่ไหวครับ อยากจะมาหาหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรี
อืม ครับ
เอางี้ไม่ไหวแล้ว ตัดสินใจปุบปับเลยฮะ
อืม
ต้องการมาหาลูกสาว เอาบินเลยจองตั๋วบิน นั่งเครื่องนะ สิบแปด ชั่วโมง แปดพัน ไมล์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อจะมาเจอหมูเด้ง
อื้อฮือ
แล้วเธอเล่าให้ฟังในคลิปฮะ บอกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองถามเธอเอาทำไมมาเมืองไทย
ครับ
เธอบอกว่าเอากับพ่อหมูเด้งไงคะ
เออ อยากมาดูหมูเด้ง
หมูเด้งค่ะหมูเด้ง อ่า ถูกไหม
<laughs>
ตมยังหัวเราะเลยอะว่าเฮ้ยหมูเด้งเราไปขนาดนั้นแล้วเหรอฮะ คุณผู้ชมครับ ทีนี้พอไปถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียว คุณผู้ชมดูจังหวะเห็นไหมเธอดีใจเธอยิ้มเธอบอกฉันได้เจอหมูเด้งแล้ว
อืม
แล้วกดถ่ายคลิปรัวๆฮะ น้องน่ารักทนไม่ไหวคุณผู้ชม โอ้โห
โอ้โฮ นี่
นี
ๆ ๆ อา ตอนนี้ตอนนี้นอนอยู่ใช่ไหม
่
แต่มีภาพตอนที่แบบว่าเดินไปเดินมาด้วย
ใช่ เธอบอกเธอดีใจมากนะ เธอได้มาเจอแบบว่าสิ่งที่เธออยากจะเห็นสิ่งที่เธอต้องการเห็นแล้วบินมาไกลขนาดนี้
นี่ๆ ๆ
เท่านี้ยังไม่พอคุณผู้ชมครับ
ครับ
เธอทำยังไง ขนสิ่งของ
เออ
ที่มันเกี่ยวข้องกับหมูเด้ง มาหมดเลยฮะ ดูเสื้อผ้าเธอซะก่อน โอ้โห
เฮ้ย โอ้โฮ
นี่เสื้อเป็นหมูเด้ง
นี่คอลเลกชันหมูเด้งก็ต้องมา
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหมูเด้งหมดเลยอ่ะดูสักนิดนึงครับ คุณผู้ชมครับ
The Moo Deng merch that they sold at the zoo is next level. Like, please, these pajamas are so good. I am crying laughing. I love them. They also had two different shirts, this one and then one that was just a larger picture of Moo Deng that was the same type of drawing.
เราดูเรายังหลงรักหมูเด้งเลยอ่ะไม่ให้เธอหลงรักได้ยังไงคุณผู้ชมครับและที่บอกเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะอะไร ผู้หญิงคนนี้ครับคุณผู้ชมครับเธอเป็น TikToker ยอดคนตามหลักแสนนะครับแล้วเป็นแฟนแฟนคลับ Taylor Swift ด้วย บอกฮะบอกว่าสิ่งที่มามันคุ้มค่ามากๆคุณผู้ชมนี่คือคลิปที่เธอลงแล้วคุณผู้ชมดูตัวเลขครับ
โอ้โฮ หนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิวก็มี
สี่ล้านวิว
สี่ล้านวิวก็มี เฉียดสี่ล้านวิวก็มี
โอ้โฮ
เอาจริงๆนะแต่ละคลิปของเธอที่เธอถ่ายเกี่ยวกับหมูเด้ง
ครับ
คนเข้าไปกดไลค์แล้วดูเยอะมากเป็นหลักแสนหลักล้านวิว แล้วยอดเนี่ยมันทะลุไปอย่างรวดเร็วมากนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ไงคุณผู้ชมครับ
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอ่ะเพื่อความน่ารัก
อืม
เพจขาหมู and the Gang นะครับโพสต์คลิปเรียกเสียงฮาอ่ะใช้คำนี้ละกันนะ
ครับ
และความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับด้อมหมูเด้งนะครับอ่ะไปดูกันหน่อยครับ
หมูเด้งตาหายไปไหนฮะ ฮะ ตาหายไปไหนฮะ เฮ้ยตาหาย เออ เดี๋ยวหน้าไปนู่นไป
น่ารักเนาะ
อืม
เอเอลูกคุณมีเสื้อลายหมูเด้งยัง
ยังเลยครับ เดี๋ยวต้องไปหาก่อน
เอาจริงๆนะผมอยากไปเขาเขียว
<laughs> อยากไปเหมือนกันอยากไปได้เสื้อหมูเด้งด้วย
โอ้อยากไปเขาเขียวเอาทีนี้เอาอีกนิดนึงคุณผู้ชมครับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์องค์การสวนสัตว์นะครับเชิญชวนแฟนๆผู้สนใจ
อืม
อาคุณผู้ชมครับร่วมออกแบบโลโก้เพื่อใช้ในผลิตภัณฑ์ของหมูเด้ง ระบุเป็นการออกแบบตราสัญลักษณ์ประกอบผลิตภัณฑ์ต่างๆของหมูเด้งใครสนใจส่งเข้าประกวดได้ตั้งแต่วันที่สามถึงเจ็ดตุลาคมนี้นะครับ
ครับ
ผู้ได้รับการคัดเลือกจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทด้วยกัน
โอ้ อา เพราะฉะนั้นใครที่เป็นด้อมหมูเด้งไปออกแบบกันเยอะ ๆ นะ ส่งกันเข้าไปประกวดกันนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ